แทนราษฎรตื่นเต้นมากครับเขาให้ขึ้นไปปราศัยชั่วโมงนึงพูดได้ห้านาทีเรื่องหมดไปเลย สุดท้ายไม่รู้จะพูดอะไรก็บอกครับสุดท้ายนี้ ผมขอฝากเนื้อฝากตัวให้ท่านช่วยเลือกผมเป็นผู้แทนราษฎรสักครั้งนะ เรียกตำแหน่งก็ไม่ถูกแล้วเนี่ยนะ ก็สอบตกเลยคราวนั้น นะค่อยๆพูดพูดช้าๆนะพอพอเครื่องมันติดแล้วมันมันลืมไปแล้วความตื่นเต้นมันหายไปเอง นะเครื่องติดแล้วท่านจะพูดยังไงตามธรรมชาติที่เราพูดจะเร็วบ้างช้าบ้างเนี่ยก็ปล่อยปล่อยไปมันจะเป็นปกติแล้ว นะตอนใหม่ๆค่อยๆพูดก่อน หมดปัญหาไหมครับ เป็นไปได้ไหมครับเวลาตื่นเต้นเนี่ยกล้ามเนื้อเกร็ง สมองที่คิดอะไรไว้มันหดหายไปหมดเลยนะ พอขึ้นมาถึงจับไมค์แล้วช็อกลืมเรื่องไปเลย ถ้าลืมกระทันหันท่านจะแก้ยังไงครับ คิดไว้หมดแล้วแต่มาถึงก็ลืม ถ้าลืมอย่าไปบอกคนฟังว่าเราลืมนะครับ ไม่ใช่มาจับไมค์แล้วท่านผู้มีเกียรติครับ ผมลืมครับ ไปบอกเขาคนเขาก็ยิ่งลุ้นเราใหญ่เลย ไม่ต้องไปบอกครับถ้าท่านรู้สึกยังไงให้พูดไปตามความรู้สึก ถ้าเราลืมพูดตามความรู้สึกก่อนครับเดี๋ยวเรื่องที่คิดไว้มันมาต่อได้เอง นะรู้สึกพูดไปตามความรู้สึกครับท่านผู้มีเกียรติครับ วันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับ ที่ได้มายืนอยู่ต่อหน้าท่านทั้งหลาย ความจริงมีท่านอื่นตั้งมากมายทำไมมาซวยที่ผมก็ไม่ทราบ ก็พูดไป ตามความรู้สึกรู้สึกยังไงก็ว่า นะ แต่ผมก็มีความคิดอยู่เหมือนกันว่า เรื่องที่ท่านให้ผมออกมาพูดนั้น อ่าแต่เราก็ออกมาตามธรรมชาติพอได้พูดอะไรออกไปเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยจะมีเหตุผลตามมา มนุษย์เป็นสัตว์มีเหตุผล แต่ถ้าไม่พูดอะไรเลยมายืนอึ้งอึ้งหายใจไปเงียบๆเนี่ยจะเป็นลม นะเพราะฉะนั้นให้ท่านพูดไปมีเหตุผลตามมาแล้วสักประเดี๋ยวนึงท่านก็จะบอกว่าสิ่งที่ผมผมคิดไว้แล้วเนี่ย นะสิ่งที่ผมตั้งใจจะพูดเนี่ยมันก็จะออกมา ก็จะหมดปัญหา นะหรือหรือถ่วงเวลาในขณะที่ยังคิดไม่ออกเขาทำกันยังไงฮะ ท่านดูมืออาชีพ ในสภาผู้แทนราษฎร เวลาปราศัย กำลังอภิปรายเนี่ยท่านว่ามีลืมไหม มีนะแต่ไม่มีใครบอกว่าตัวเองลืมนะเขาจะถ่วงเวลาครับ ในการที่จะคิดเรื่องที่จะพูดหรือหรือหาข้อมูลที่ที่มันตกหล่นไปเนี่ย พอนึกอะไรไม่ได้ก็ท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติ เรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ คือประโยคที่พูดออกไปมันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเพิ่มเติม พอนึกอะไรไม่ได้ก็ท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติ ผมคิดเรื่องนี้มานานแล้วครับท่านประธาน ถึงยังไงก็ตามวันนี้ ผมจะต้องพูดเรื่องนี้ให้ได้ครับ ท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติ ท่านรู้ไหม ว่าผมจะพูดเรื่องอะไร ตะคอกใหญ่เลยเหมือนกับเป็นเรื่องสำคัญมากนะ เดี๋ยวก็นึกได้ เดี๋ยวก็หาเจอ แล้วก็พูดต่อไป ไม่มีใครบอกท่านประธานผมลืมครับท่านประธาน ช่วยหาคนอื่นพูดไปก่อนได้ไหม เดี๋ยวนึกได้จะมาเสียบตอนกลาง ไม่มี นี่คือมืออาชีพ แล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีโดยไม่มีใครรู้อย่าให้ผู้ฟังรู้ว่าเราตื่นเต้น หรือ หรืออย่าให้รู้ว่าเราเนี่ยจะพูดไม่ได้ นะนี่คือนักบริหารนะครับผู้นำ ต้อง ต้องให้ดูให้รู้ได้ว่าว่าเราพูดได้ ตื่นเต้นได้สั่งไม่ให้ตื่นเต้นสั่งไม่ได้แต่กลบเกลื่อนได้เท่ากับหมดปัญหา นะมันเป็นเรื่องกระบวนการทาง วิทยาศาสตร์ของร่างกายนะต้องให้แพทย์มาอธิบาย เรื่องความตื่นเต้นแต่แต่สำหรับผู้พูดไม่มีปัญหาเพราะเพราะเราไม่ออกอาการเราเก็บอาการได้ก็จบหมดปัญหานะครับ ต่อไปมามาดูกันว่าการพูดในระดับนักบริหารเนี่ย แล้วท่านควรจะต้องมีหลักอะไรบ้างนะครับ หลักไม่ต้องเยอะนะครับการเรียนระดับสูง นะเรียนประถมนี่ หิ้วกระเป๋าจนแขนยาวไปข้างหนึ่งนะ ท่านลองลองไปวัดแขนดูนะแขนคนไทยนี่จะยาวไม่เท่ากัน นะผมเพิ่งรู้เมื่ออายุสักสามสิบแล้ว ตอนไปตัดเสื้อร้านดีๆหน่อยนะ เขาจะวัดแขนสองข้าง ไปตัดเสื้อร้านที่เขาไม่พิถีพิถันเขาวัดข้างเดียวแล้วก็ทำแขนเท่ากัน พอตัดเสื้อร้านดีๆ เขาวัดสองข้างแล้วเขาบอกเลยว่าว่าข้างไหนของเรายาวกว่าแล้วก็จะทำแขนให้ยาวกว่า เพราะว่า ไอ้คนไทยเนี่ยหิ้วกระเป๋าหิ้วหนังสือเนี่ยเยอะมากเลย จนแขนยาวไปข้าง โดยโดยเฉพาะข้างที่ท่านถนัดอ่ะ มันมักจะยาวกว่าแล้วยาวกว่าไม่น้อยนะเป็นเซนเลยนะบางคนมากกว่าหนึ่งเซนสองเซนสามเซนเลย นะแขนที่ยาวกว่า นะ ก็ดีนะครับดีไหมเรามีอะไรยาวกว่ากันอีกข้างนึง <laughs> อ่ะก็อันนี้ให้ให้ให้ท่านรู้ว่าพอเรียนระดับสูงนี่เริ่มตำราน้อยลงใช่ไหมเรียนมหาวิทยาลัยก็ถือสองสามเล่ม พอเรียนปริญญาโทเป็นไงครับ เดินตัวเปล่าไปเอาชีทเอาในห้อง นะ พอยังยังยังมีวิชาอยู่เยอะนะปริญญาโทยังเรียนตั้งสิบสองวิชา ปริญญาตรีเรียนตั้งสี่สิบสี่วิชา พอปริญญาเอกเหลือเรียนวิชาเดียวเลย นะบางคนก็ วิจัยจุลินทรีย์จนไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนนายกไป สามสี่ คนแล้ว นะก้มหน้าก้มตา รู้อยู่เรื่องเดียว จนมีคนบอกว่ายิ่งเรียนยิ่งโง่นี่ตกลงจริงไหม ตอนที่เราเรียนระดับล่างๆหน่อยนี่เรารู้ไปทุกเรื่องเลยนะ พอเรียนสูงขึ้นไปดันรู้เรื่องเดียว มันก็ตรงกับที่เขาบอก <laughs> ยิ่งเรียนยิ่งโง่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะ อ่ะก็ตำราหลักการไม่ต้องมากครับพอเรียนระดับสูง วันนี้เราต้องมาพูดถึงว่าการพูดคืออะไรไหมครับ มีใครไม่รู้ว่าการพูดคืออะไร ไม่น่าจะมีแล้วถูกไหมครับ แต่ แต่ก็มีมีคนให้นิยามของการพูดนะครับ ในการเรียนระดับมหาวิทยาลัยก็มีด็อกเตอร์ศาสตราจารย์อะไรให้ความหมายการพูด ไปเปิดตำราให้ความหมายเนี่ยคล้ายๆกันแต่ไม่ค่อยตรงกัน ไม่เหมือนกัน ถ้าไปตอบข้อสอบจริงๆไม่รู้ตอบยังไง แต่แต่ผมมาชอบใจความหมายหนึ่ง แล้วผมคิดว่าเหมาะกับนักบริหารมากเลย การพูดคือการคิดให้เป็นเสียง หรือคิดให้มีเสียง คิด คิดให้ดังอ่ะ การพูดก็คือการคิดให้มีเสียงออกมา นั่นหมายถึงว่า ถ้าท่านมีความคิดท่านก็มีคำพูด ถ้าไม่มีความคิดก็ไม่มีคำพูด คิดอะไรก็พูดออกมาอย่างนั้น ไม่มีความคิดก็ไม่มีคำพูด แล้วความคิดมันมาจากไหนครับ ความคิดมาจากความรู้ เนี่ยรู้แล้วถึงคิดได้ ความรู้มาจากไหนครับ ก็มาจากหลายวิธีอะ เรียนมาบ้าง อ่านมาบ้าง ฟังมาบ้าง ประสบการณ์บ้าง เจอเอาเองบ้างอะไรบ้าง อันนี้เป็นที่มาของความรู้แต่ แต่ต้องมีความรู้ในเรื่องที่จะพูดก่อน เนี่ยเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยพูดได้ในเรื่องที่มันไม่เหมือนกัน เพราะมันรู้ไม่เหมือนกัน รู้แล้วมีความคิดไหม เพราะรู้อะไรมาเยอะเนี่ย ท่านสมองของคนเรามันเก็บอะไรมามากมายเลย คอมพิวเตอร์ยังเทียบไม่ได้เลย แต่ว่ามันคิดที่จะออกมาพูดได้ไหม คิด คิดว่าจะพูดอะไรออกมาได้ไหม แต่ไม่มีความรู้เลยก็คิดไม่ได้นะ แต่คนมีความรู้มากเหมือนกันที่ ที่คิดไม่ได้ นะมีความรู้แต่คิดไม่ได้ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นท่านต้องมีความคิด ถึงจะพูดออกมาได้ คิดว่าจะพูดอะไร พูดทุกอย่างที่รู้มันเป็นไปได้ไหมครับ มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นการพูดก็คือการคิดให้เป็นเสียงนะครับ ท่านจะเห็นว่าคนที่ไม่มีความคิด ในเรื่องบางเรื่องเขาก็พูดเรื่องนั้นไม่ได้ ฉะนั้นท่านจะพูดเรื่องอะไรเนี่ย ท่านจะต้องมีความรู้และความคิดในเรื่องนั้น คนที่ไม่มีความรู้และความคิดในเรื่องนั้น เวลาจะต้องพูดเขาให้ทำยังไงครับ ก็มีคนทำเป็นสคริปต์จดมาให้อ่าน ต้องมีคนจดมาให้อ่านในเรื่องที่ตัวจะต้องคิดและพูด ซึ่งเสียฟอร์ม เสียฟอร์ม ถ้าไม่รู้ในเรื่องนั้นแล้วคิดเรื่องนั้นไม่ได้ควรจะทำไงครับ ก็ไม่ควรไปทำเรื่องนั้น เราจะทำในเรื่องที่เรารู้และเราคิดได้ เราไม่รู้เราคิดไม่ได้ แล้วเรายังจะทำเนี่ย มันก็เป็นความเสียหาย ทั้งกับตัวเองและกับคนอื่นด้วย เวลาจะจะพูดอะไรออกไปก็ต้องพูดตามสคริปต์ มีสคริปต์มาแล้วก็ยังพูดผิดๆถูกๆอีก เพราะว่าไม่มีความรู้ในเรื่องของสคริปต์เลย